วัดปากน้ำฝั่งใต้ครับนี่ครับ อืมนี่ก็หอกองหอระฆัง หลวงพ่อมงคลจักรวาล ครับ สาธุสาธุ อ๋อเดี๋ยวก็ซื้อตรงนี้เลยเหรอครับเนี่ยอ๋อนี่ครับเรือนักท่องเที่ยวมาให้อาหารปลาครับนี่ครับโอ้ โอ้ มาถวายสังฆทานครับเนี่ย ศาลาเรือนทิพย์ อืม นี่ครับสวัสดีครับเรามาเก็บบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเดิน เก็บบรรยากาศชมบรรยากาศไป นี่ครับอันนี้เป็น ชุมชนหลังวัดปากน้ำฝั่งใต้ครับ เดี๋ยวจะลองเดินไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง ครับ นี่ครับ บรรยากาศ ภายในชุมชนนะครับ ชุมชนวัดปากน้ำฝั่งใต้นะครับ วันนี้ก็บรรยากาศก็จะ ครึ้มๆครับโอ้มีเจ้าถิ่นด้วย มีเจ้าถิ่นด้วย โอ้ เจ้าถิ่นดุไหมครับเนี่ย <laughs> มีเจ้าถิ่นด้วยครับ ดูเจ้าถิ่นนะครับมองใหญ่เลยครับ กัดไหมครับ <laughs> อืม นี่ครับ ชุมชน อันนี้ก็มีซอยเข้าไปครับ หลังวัดปากน้ำฝั่งใต้ ครับเดี๋ยวเราเดินออกไปด้านนอกกันครับ <laughs> อันนี้ก็จะมีร้าน นี่ครับมีร้านเครื่องดื่มนะครับนี่ครับ เหนื่อยก็มาแวะพักได้ครับนี่ครับ ร่มรื่นมากครับนี่ก็เป็นซอยเข้าไป ม สวยงามนะครับ อืม อืม ร่มรื่นมากครับเนี่ยโอ้โห เงียบสงบมากเลย อืม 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 อืมนี่ครับเป็นนี้เป็นทางแยก อืม ครับ วัดปากน้ำฝั่งใต้ครับนี่ครับ เขตภาษีเจริญกรุงเทพนะครับ ครับเดี๋ยวเรา เดินเข้าไป ดูกันนะครับว่าภายในวัดมีอะไรบ้าง โอ้มีรถเต็มเลยครับ รถเต็มเลย ครับ อืมนี่ครับ เราเข้ามาใน วัดปากน้ำฝั่งใต้นะครับเนี่ย วัดปากน้ำ ฝั่งใต้นะครับ โอ้โหนี่ครับ โอ้โหนี่จะเป็นหอกองหอระฆังครับ ครับ โอ้ดูใหญ่มากเลยครับเนี่ย อืมนี่ก็หอกองหอระฆัง ใหญ่มากเลยครับ อืม นะ โหใหญ่มากครับ นี่ครับ โอ้นี่มีกองสองลูกใหญ่เลยครับนี่ ครับ อืม อืม ครับ กองลูกใหญ่มากเลยครับนี่ครับ นะครับ อืมด้านบนก็เป็นระฆังครับ แต่เราคงไม่ขึ้นไป <laughs> นะครับ โอ้ครับ อันนี้เป็นกุฏิสงฆ์นะครับร่มรื่นมาก อืม เดินออกมา ไปต่อครับเรา นี่ มีรถมาตลอด อืม โอ้นี่ด้านนอกน่าจะเป็นอุโบสถครับเนี่ย ฮะ อืม ตรงนี้ครับ อืม อุโบสถครับ แต่อุโบสถ นะครับนี่อุโบสถนะครับ วัดปากน้ำฝั่งใต้นะครับ อืม ตรงนี้ครับ อุโบสถ นี่ครับ เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศ อุโบสถครับ อืม นี่อันนี้จะเป็น วิหาร หลวงพ่อพระมงคลจักรวาลนะครับวิหารที่วัดปากน้ำฝั่งใต้ครับ เดี๋ยวเราเข้ามา ไหว้พระกันครับ หน้าอุโบสถก็จะเป็นหลวงพ่อโตครับ หลวงพ่อโต ครับ หลวงพ่อโตพระศิวลี ครับ พระโพธิสัตว์กวนอิมครับ ครับสาธุสาธุ อีกมุมหนึ่งก็จะเป็น หลวงปู่ทวดครับ สาธุสาธุ หลวงปู่ทวด นี่หลวงพ่อรวยครับ สาธุ สาธุสาธุ หลวงพ่อรวยทันใจครับ สาธุสาธุ หลวงพ่อรวยทันใจ นี่ครับ หลวงพ่อ หลวงพ่อมงคล ครับจักรวาลครับ องค์ท่านน่าจะเป็นหยกนะครับเนี่ย นี่ครับไหว้พระครับ เอฟ ซี หลวงพ่อมงคลจักรวาล ครับ อยู่ในวิหารฝั่งใต้ครับ ครับ งดงามมากครับ ด้านหลังก็มีพระเก่า <coughs> ขอโทษครับ มีพระเก่าแก่หลายปางอยู่นะครับเนี่ย นี่หลวงพ่อหยกขาว ด้านหลังน่าจะเป็นหลวงพ่อมงคลจักรวาลนะ สาธุสาธุ อืม ภายในวิหารก็จะมีจิตรกรรมฝาผนัง ครับ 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 อืม ครับ สาธุสาธุ ครับเรา กราบหลวงพ่อแล้วนะครับ เดี๋ยวเราออกไปด้านนอกกันครับ สาธุสาธุ นี่ครับให้ดูชัดๆอีกนิดนึง หลวงพ่องดงามมากครับ นี่จิตรกรรมฝาผนัง ก็น่าจะบูรณะ เขียนใหม่นะครับ ครับเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกครับ ครับเดี๋ยวเราไปด้านนอกไปต่อกันครับ มันก็มีจุดทำบุญต่างๆบริจาคนะครับ ครับสาธุ จุดบริจาค ครับ สาธุสาธุ อันนี้ก็ ทำบุญลงศพนะครับ สาธุ นะครับ ใครมีจิตศรัทธานะครับเข้ามา บริจาคกันนะครับ ครับสาธุสาธุ ตามกำลังศรัทธา เดี๋ยวเราลองเดินไปดูครับว่ามี จุดไหนบ้างนะครับ อันนี้คือวัดปากน้ำฝั่งใต้นะครับ อืม ก็เป็นวัดที่ไม่ใหญ่นะครับ วัดไม่ใหญ่ ครับ อาณาบริเวณ ครับจะมี ลักษณะเหมือนสถูป นะ อุโบสถ อุโบสถปิดนะครับ อืม นี่ครับ ก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนทรงสถูป นี่ครับอุโบสถปิด นี่ครับ นี่ นี่ครับ อืม อืม อันนี้ก็จะออกมาติดถนนนะครับเนี่ย วัดปากน้ำฝั่งใต้ เดี๋ยวเราลองเดินไปดู กันอีกว่ามีอะไร อืม นี่ก็เป็นศาลานะครับ อันนี้เอ่อแอดมินไม่แน่ใจว่าเป็นสถูปอะไร ครับ อืม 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 โอ้ อันนี้มี ศาลานะครับ ศาลาของอดีตเจ้าอาวาสนะครับ ศาลาอดีตเจ้าอาวาส เข้าไป กราบสักการะนะครับ สาธุสาธุ สาธุสาธุ นี่ครับ บูรพาจารย์หลายท่านอดีตเจ้าอาวาสนะครับ นี่พระครูโสภิตบุญรังสีนะครับ บุญเรืองบุญเชื้อครับ สาธุ ครับ สาธุสาธุ ครับเดี๋ยวเราไปต่อ จุดอื่นกัน ครับไปครับ แล้วเก็บบรรยากาศนะครับ เก็บบรรยากาศ นี่ครับ คนไม่ค่อยรู้จักนะครับ นะครับงดงาม วัดปากน้ำครับคนจะรู้จักแต่วัดปากน้ำใหญ่วัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ นี่อันนี้วัดปากน้ำฝั่งใต้นะครับ ฮะ อืม นี่ครับอยู่ติดกับ คลองเหมือนกันครับ อืม อยู่ติดกับคลองเหมือนกันครับ อืมเนี่ย วัดปากน้ำฝั่งใต้ อืม โอ้นี่ครับ โอ้ อันนู้นจะเป็นสะพาน สะพานลาดบำรุง แล้วข้ามไป ปากน้ำฝั่งเหนือนะครับ นี่ครับดูนกครับ นี่ นู่นอันนู้นเห็นไหมมี มีศาลาเล็กๆอยู่ครับ วัดปากน้ำฝั่งเหนือครับ ครับ อืม นะนกพิราบนกพิราบเต็มเลยครับนี่ครับ เขามาให้อาหารกัน นะครับ โอ้นี่ก็เป็นจุด ทำบุญซื้ออาหารปลานะครับ ค่าน้ำค่าไฟครับ โอ้นี่ครับ มีซื้อขนมปังให้อาหารปลาครับตรงจุดนี้ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเรือท่องเที่ยวมาแล้วครับเนี่ย ครับดูเรือ เนี่ยเรือท่องเที่ยวมาแล้วครับนี่ครับ
Uh, on the right is the temple name ปากน้ำฝั่งเหนือตลิ่งชัน district and on the left or right บางเสาธง
อืม อืม อืมนะเสียงเรือนักท่องเที่ยวมาแล้วครับนี่ครับ
สามนะคะ
อ่าเรือนักท่องเที่ยวก็จะมาให้อาหารปลานะครับเนี่ย
อ่า everyone on the left here is the temple
นี่ เออ
นะ
เรือนักท่องเที่ยวมาแล้วนี่ครับนี่ครับ <coughs> นี่
And you can buy bread for the fish to eat.
มาให้อาหารปลาครับเนี่ย
ซื้อขนมปังนะสิบห้าบาทคนไทยนำโลกนะจ๊ะ
อ่า
ทำทานกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปทำบุญกันแล้วก็ทำทานอยู่ได้นะคะสำหรับ
<laughs> นี่ครับเรือนักท่องเที่ยวมาแล้ว
วัดเกาะนะคะในจุดที่สอง
อ๋อเดี๋ยวก็ซื้อตรงนี้เลยเหรอครับเนี่ยอ๋อนี่ครับเรือนักท่องเที่ยวมาให้อาหารปลาครับนี่ครับโอ้ โอ้ เออ เออนี่ครับเรือนักท่องเที่ยวเข้ามาให้อาหารปลานะครับ อืม นี่ครับนักท่องเที่ยวครับนั่งเรือมาครับนี่ครับมาให้อาหารปลากันนะครับ สนุกสนานนะครับ เป็นบรรยากาศที่ หายากมากครับนี่ครับอืม อืมนักท่องเที่ยวเรือนี่น่าจะ อาจจะมาจากตลิ่งชันก็ได้นะครับ
พอดีมันนั่งสามเลยหมดเขานั่งสองกันหมด
อ่า นะครับ
ไม่เป็นไรนะ
อืม นะครับดูครับเนี่ย
อ่า ขอบอก top secret นะ
นี่ นัก
ความลับขนมปังที่นี่อร่อย
นี่ครับ มาซื้อ ซื้อขนมปังนะครับ
กินได้นะคะทำวันต่อใช่
อืม
กินได้เลยค่ะ eat bread นะ you can eat bread ทำวันต่อวัน
มาซื้อขนมปัง <laughs> ดูครับนี่ครับ อ่าซื้อขนมปังกันแล้วก็ให้อาหารปลากันนี่ครับ
อร่อย เอาอ่อนๆกินแข็งๆให้ปลาไปเอออ่อนๆกินนะ
อืม อืม เออ อืม อืมเออ
ป้าได้นะคะ
อืม
ถ้าทำออกจากเตาใหม่ๆนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย
อืม
ถ้าทำออกใหม่ๆไม่ต้องพูดถึงเลย
นี่ไกด์ก็แนะนำนะครับนี่ครับบรรยากาศ
เป็นไงขนมปังก็กินปลาก็กินด้วยโอเคแม่ happy
<laughs> บรรยากาศท่องเที่ยวนะครับเออ
เอาส่งถุงพลาสติกคืนด้วยค่ะ No return plastic โอนส่งถุงพลาสติกคืนด้วย
เออ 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 เออครับ เป็นบรรยากาศที่
หอมไหมล่ะหอมหอมไกลมาถึงไกลเลยอ่ะ
ไม่ค่อยได้เจอง่ายๆครับโอ้ยครับปลาดิ้น
อร่อยจริงๆซื้อกลับบ้านได้อ่ะ
โอ้ปลาโอ
หัวเรือไม่เปียกอ่ะข้างหลังก็เปียกกันนะตัวเอง
้ เออ เออ เออให้อาหารปลาปลากระโดดโอ
เออ นี่เอ้อเออ
เลยครับครับโอ้ unseen unseen
เออ
เออ อันซีนมาก
ตรงหางเรือหรือเปล่าเนี่ย
นี่ครับดูครับ
นะ อันนี้จำได้ที่เขามาถามหลวงปู่ทองแต่สิบก่อนสิบโมงครึ่ง
ให้ ให้ ให้อาหารปลาสนุกสนานครับนี่ครับ
แล้วก็รอบต่อไปนะ
นี่ครับ
เป็นไงขนมปังเอาส่งถุงพลาสติกคืนด้วย
อืม
นะ
ขนมปังอร่อย
ส่งถุงพลาสติกคืนเลยค่ะ
<laughs> คนคนก็อร่อยปลาก็อร่อยนะครับนี่ครับ
แล้วเดี๋ยวยังไปเลี้ยงปลาต่อที่วัดเกาะเราไปต่อข้างหน้านะคะวัดเกาะอยู่ข้างหน้าแล้วเดี๋ยวเราจะต่อข้างหน้าแล้วใช่
นี่ครับ อืม อืม
ยังมีให้อีกค่ะยังมีอาหารเม็ดอีก
อืม
ยังมีมีปลา มีอาหารเม็ดข้างบนที่วัดเกาะก็มี
อ่าดูครับบรรยากาศนะครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
นะเอาส่งถุงพลาสติกคืนเดี๋ยวเราจะไปเลี้ยงปลากันต่อนะคะจะใครจะเลี้ยงปลาต่อเชิญเลยส่งถุงพลาสติกคืนเลยลูก
นี่ครับ อืมนี่ครับ
เพราะว่าส่งถุงพลาสติกไม่ใช่ส่งถุงพลาสติกนะคะเพราะว่าจะไปเป็นล้นกันที่วัดเกาะนะสงสาร
อืม อืม
ที่นู่น
นี่ครับเรือนักท่องเที่ยว
โอเคอ่ะ let's go
อืม อืม อืมเรือออกแล้วนี่ครับ เรือนักท่องเที่ยวจะไปแล้วนี่ครับเนี่ยบรรยากาศนะครับ อืม ไปแล้วเนี่ย เรือนักท่องเที่ยวไปแล้วนี่ครับเนี่ยฮะ <laughs> โอ้นี่ครับ
ก็ ขอเป็น เที่ยงสามสิบห้าเนาะเนาะนะคะ นะ
บรรยากาศนี่ครับ
เดี๋ยวนะคะ
โอเค นี่ครับนี่ครับบรรยากาศ นี่เรือท่องเที่ยวเข้ามากันเยอะแยะเลยครับนี่ครับ อืม ให้อาหารปลาเออ เออ โอ้ นี่ครับ อืมบรรยากาศ นะครับ ให้อาหารปลากันไป ครับเดี๋ยวเราออกไปจุดอื่นกันต่อนะครับ บรรยากาศก็จะครึ้มๆแล้วนะครับ นะครับวัดปากน้ำฝั่งใต้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราออกไปจุดอื่นกันนี่ครับ มีเรือมาอีกลำหนึ่งนะครับนี่ครับ นี่นี่นี่ดูเรือเนี่ย ไม่รู้มีนักท่องเที่ยวเปล่า อืม อ๋อเรือลำนี้เป็นเรือเปล่าครับ ไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับเนี่ย นี่ นะมีเรือวิ่งตลอดเวลาเลยครับนี่ครับ วัดปากน้ำฝั่งใต้นะครับ เออโอเค นะครับนี่ครับไปแล้วครับ อืม ครับ เดี๋ยวเราก็เดินออกไปข้างนอกกันครับนี่ดูนกกันนกมารออาหารเต็มเลยเลยครับเนี่ย อืมเดี๋ยวเราเดินไปด้านนอกต่อกันครับ นี่ครับ อืม นะครับ เก็บบรรยากาศด้านนอกอีกนิดนึงครับดูด้วยว่าที่วัดมีอะไรบ้างครับ ครับ วัดปากน้ำฝั่งใต้ นะครับ ข้ามฟากของคลองไปก็เป็นวัดปากน้ำฝั่งเหนือ นี่ครับ เมื่อกี้เราเดินมาจากหลังชุมชน นี่ อันนี้มาดูด้านหน้าว่ามีอะไรบ้าง นะ ดูบรรยากาศ โดยรวมๆ เก็บบรรยากาศนะครับ อืม อืม อันนี้ก็จะเป็น ประตูทางเข้าอีกทางครับนี่ครับ อันนี้น่าจะมาจาก ปากทางทาง จรัญสิบสามนี่เข้ามาทางนี้ได้ครับนี่ครับวัดปากน้ำฝั่งใต้ อืมอันนี้ก็จะเป็น ศาลาเรือนทิพย์นะครับ นี่ครับ มาทำบุญถวายสังฆทานกันครับ นะครับ โอ้ โอ้โหนี่ครับ ประชาชนก็จะมาทำบุญกัน นี่ครับไหว้พระ มาถวายสังฆทานครับเนี่ย ศาลาเรือนทิพย์ อืม อืม อืมอันนี้ก็ ทำบุญพระประจำวันเกิดเนาะ ฮะ อืม อืม ก็มีหลายจุดนะครับ นี่ทำบุญลงศพ ครับ ทำบุญลงศพ นี่ครับ มีพระ พระปางต่างๆครับ นะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ อืม นี่ครับอันนี้จะทำบุญดอกไม้ธูปเทียนนะครับตรงนี้ ครับ ครับ อืม อันนี้ก็จะเป็นประตู ทางเข้าเมื่อกี้นี้ นะครับ อืม วัดปากน้ำฝั่งใต้ครับ ครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ วัดปากน้ำฝั่งใต้ นี่ครับ วัดปากน้ำฝั่งใต้แขวงคูหาสวรรค์เขตภาษีเจริญกรุงเทพนะครับแอดมินขอปิดคลิป ไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องลุงกับป้าพาถ่ายทำด้วยนะครับ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเราไว้เจอกันใหม่ใน คลิปต่อไปนะครับ ครับโอเคครับ สวัสดีครับ